ผมก็เลยมาตีสนิทพี่เอสเพื่อจะได้เอาของที่เขามีขายอยู่ข้างหลังเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็ทำเป็นลืมนี่แหละครับคือคำตอบของผม
เรียกว่าพริก แต่ผม
<laughs> วันนี้ลากมาต้องถามตรงๆคุณเนี่ยแคมปิ้งชอบของพวกนี้มานานแค่ไหนละ
ของผมเนี่ยเล่นมานานคนรู้จักผมเอ็ดแคมปิ้งอยู่แล้ว
โอ้ใช่ใช่
แต่พี่เนี่ยจากปลาเนี่ยคนงงอยู่กระโดดขึ้นมาแคมปิ้งเลย
ผมได้ตัดสินใจดูใน YouTube เยอะ
ครับ
ดูต่างประเทศดูเขาทำอะไรต่ออะไรปุ๊บแล้วเราอยากจะทำสองคือผมอะเตรียมรถคันนี้เพื่อจะพาลูกเที่ยวจะไปตามที่ต่างๆอาจจะได้เจอกันเพื่อจะได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยมันอยู่ใกล้ธรรมชาติจิตใจมันอ่อนโยน
ครับ อืม
สองคืออากาศมันดีนะฮะแล้วพอเขาได้เที่ยวกับพ่อกับแม่เขาก็จะได้อยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็แบบทำอาหารกินกันมันเป็นกิจกรรมที่เราหาทำอย่างอื่นไม่ได้ไม่งั้นก็ต้องพาเดินห้างไงเราก็ไม่อยากเดินห้างอย่างเดียวอะเราอยากพาลูกออกมาเจอธรรมชาติถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่เคยรู้เลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมันสวยขนาดไหน แล้วสวยในทุกฤดูกาลด้วยนะ แล้วมีที่เที่ยวตั้งแต่เหนือจรดใต้มันไปได้หมดแล้วถ้าเกิดว่ามีรถบ้านหรือคาราวานสักคันหนึ่งเนี่ยมันไปจอดตรงไหนที่วิวท็อปแล้วก็อยู่เลยก็เลยกะไว้ว่าผมก็เลยมาตีสนิทพี่เอสเพื่อจะได้เอาของที่เขามีขายอยู่ข้างหลังเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็ทำเป็นลืมนี่แหละครับคือคำตอบของผม
เรียกว่าพริก แต่ผม